ขึ้นเลยเนี่ย ท่านี้เลยเนี่ย อ้า มันมีเหรอ
สามสอง
มิ้น สวัสดีครับ ผม PingKrittanun นะครับผมวันนี้นะครับก็มาถ่าย Mint Newspaper ที่ SiamDiscovery นะครับ
กี่เป็นไงบ้างครับถ่าย
ก็ เรื่อยๆครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มสนุกดีสนุกดี
เดียวอยู่อะออกไง
โอ้ย คือ
ของมันแน่เนาะ
ตา ไม่ตากล้องดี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 
น่ารักจังเลยค่ะแม่แม่ใจละลายแล้วค่ะ
ให้ไม่ใช่มันมีเหรอ
ปีนมาเป็นไงครับ
เอาจริงไหมคือจริงๆไม่เคยคิดเหมือนกันว่าต้องมาปีนอย่างเงี้ยใช่ไม่แต่เมื่อกี้เข้าไม่ได้จริงแต่ว่าแบบเขาช่วยเขาเขาช่วยแบบหาไงเอ้ยกึกกักกักกักใช่
เมื่อเช้าไปสอบมาเป็นไงบ้างครับ
เมื่อเช้าสอบทำได้ครับเมื่อเช้าทำได้
คนเก่งไง
ไม่ก็ก็อ่านเยอะอยู่ใช่อ่านเยอะอยู่
เมื่อกี้เราเมื่อกี้ตอนถ่ายได้ข่าวว่าเกรงท้องซิกแพคขึ้นเลยปะ
ขึ้นเลยเนี่ย ท่านี้เลยเนี่ย อ้า ไม่ได้อันนี้จริงแบบเมื่อกี้ขอเบรกไปรอบนึงเพราะว่าไม่ไหวใช่ตึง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 ใช่เดี๋ยวไปดูกันต่อในลุคต่อไปนะครับ
การบริหาร การบริหาร
ขอบคุณทุกคนนะฮะที่แบบสละที่ให้ผมนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ คือคนยังเต็มเลยปิ๊งนั่งปุ๊บทุกคน ไม่คือเมื่อกี้พี่พี่ตากล้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลบคนข้างหลังให้อะไรเงี้ยปิ๊งนั่งปุ๊บเขา ไปเหมือนเขารู้เนาะเขารู้แล้วจะถ่ายขอบคุณและขอโทษด้วยนะครับ เอ่อมัมมี่ครับอย่าลืมมารับ Mint Newspaper เยอะๆนะครับ เอาวิ่งก่อน เอ๊ะบ้า
ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้มีการซิทองซิทอัพใด
โอ้โห สุดๆสุดๆเลย ก็คือกลับไปซิกแพคขึ้นแล้ววันนี้ ก็จริงๆวันนี้ถ่ายมาเออลุคที่สามอะนะครับ ก็สนุกมากครับวันนี้ครับคิดถึงมินแม็กมากครับ เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าทีมงานน่ารักครับทีมงานน่ารักทีมงานน่ารัก
หลังจากนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
หลังจากนี้เราจะไป อ่านี่อะไรเบสบอลเบสบอลใช่เบสบอลวันนี้นะครับผมปิงก็จะอยู่ที่ SiamDiscovery ทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนตามไปดูว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับผมก็ตามมาดูได้ที่ Mint ZOGZAG นะครับผม
เก่งมาก เออ เออ ทำไมเยอะวะ
ว่า เขาแบบเขาเขาอยากได้ภาพแบบวู้อย่างเงี้ยมันก็วู้มือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนเป็นลมเหรอ
แต่แต่เริ่มปรับตัวได้ เริ่มปรับตัวได้แล้ว แต่ตอนใส่ตอนแรกนี่คือ
คือเหตุผลที่กางแขนแบบนี้เพราะว่ามันคัน
ไงคะถ่ายแบบทั้งวัน
ครับผมวันนี้นะครับก็สนุกมากๆนะครับการที่ได้มาถ่าย Mint Newspaper นะครับที่อยู่ใน Mint Magazine Volume ยี่สิบเอ็ด นะครับผมสำหรับวันนี้
เออ
วันนี้เปลี่ยนไปทั้งหมด หก ลุคนะครับผมก็ หก ลุคช่ำๆเอาจริงชอบทุกลุคนะเพราะว่าแต่ละลุคมันแบบ
ลุคไหนเป็นพิเศษไหมชอบ
Contrast กันมากอะแบบแบบจะน่ารักก็น่ารักจะแบบเนี่ยเท่ๆก็เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยชอบมากครับ
มีผลงานอะไรไหมแบบว่าให้ติดตาม
ผลงาน ครับผมก็จะมีช่วงกลางปีนี้นะครับ ซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับผมเป็นเอ่อซีรีส์เกี่ยวกับบาสนะครับ เล่นกับมีนิชคุณนะครับผม ฝากติดตามนะครับก็
ช่องทางค่าย
ไอ จี นะครับปิง underscore กิตนันนะครับผมแล้วก็ทางค่าย M Choice นะครับ M Choice Artist นะครับของบกครับกล้องหับซาลอนยี่สิบสี่นะครับผม ไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่นะครับ Mint บ๊ายบาย Mint Magazine Thailand บ๊ายบาย